อ่าข้อสอบนะครับข้อสอบโลกข้อสอบนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
การใช้ อินฟลูเอนเซอร์นะครับ โปรโมทสินค้าเป็นการสร้างแบรนด์ ในขั้นใด การใช้อินฟลูนะครับเข้ามานะครับในการโปรโมทสินค้าเนี่ยเป็นการสร้างแบรนด์ในขั้นใดนะครับหนึ่ง การสร้างการรับรู้ สอง การสร้างความภักดี สาม การกำหนดเอกลักษณ์ สี่ การขยายแบรนด์ข้อไหนโลก
ข้อหนึ่ง
การใช้อินฟูเข้ามา
การสร้างการรับรู้ข้อหนึ่ง
คำตอบคือ ข้อ
หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการสร้างการรับรู้หรือว่า awareness นะครับ นะครับคือการสร้างการรับรู้เนาะ